สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเรามาเบรกข่าวกันสักหน่อยค่ะว่าวันนี้มีเรื่องราวอะไรน่าสนใจจะมาเล่าสู่กันฟังบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเล่นเรื่องของเส้นเงินเส้นสวยเรื่องของที่ทนายตั้มถูกฟ้องทั้งหลายทั้งแหล่เราไปขยายความกันต่อค่ะ ค่ะไม่ต้องตกใจนะคะไม่ได้หลันจอดำค่ะ แต่เป็นช่องของไอ้ขาหมู เดี๋ยวนี้คงจะไปได้ยินที่หนิงมันบอกว่าขนาดของมันจอดำยังมีคนมาดูเยอะ ไอ้ขาหมูก็เลยใช้เทคนิคจอดำเรียกคนมาดูบ้าง ตลอดคลิปแปดนาทีจอดำอย่างนี้ตลอดค่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะไอ้เสียงในคลิปแน่นอนที่สุดมันไปดูดคลิปคนอื่นเข้ามามันเลยต้องทำจอดำกระมังค่ะ ไอ้คนนี้วิธีการไม่มีคอนเทนต์อะไรนอกจากเอาคลิปคนอื่นมาแล้วก็คอยตามข่าวแล้วก็เอามาพูดวนเวียนวนเวียนเวรกรรมมีจริงเวรกรรมมีจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกไม่นานมันจะไปไม่รอดหรอกค่ะมันจะรอดได้ทางเดียวก็คือต้องหันมาด่าไอ้พวย รับรองได้เลยค่ะว่า หันมาพูดวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของไอ้พวยชีวิตความเป็นอยู่ในนาดงดอกจะมีคนสนใจเยอะมาก เพราะเป็นเรื่องที่เหมือนเมืองลับแลที่ทุกคนอยากรู้ทุกคนอยากรู้ แฉไอ้พวยสิ ไม่ต้องด่าก็ได้แต่เล่าความคิดของคุณจริงๆว่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของไอ้พวยนั้นเป็นอย่างไรเหมือนอย่างที่หนิงทำหนิงไม่มีทางด่าพวยแต่สิ่งที่หนิงกำลังทำอยู่ คนพวกนั้นก็จะบอกว่าด่าลุงแล้วล่ะแค่วิพากษ์วิจารณ์หรือตำหนิ คนฝั่งไอ้พวยก็จะมองว่ามันคือการด่านั่นเองถ้าไม่อวย ก็คือด่า นี่ค่ะเป็นต้นเหตุที่ดิฉันพูดว่าต่อไปนี้เวลาจะไปเสือกเรื่องใครเวลาจะไปด่าใครสงสัยกูต้องย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่บ้านมันก่อนเพราะว่ายายเจ็ดสิบเก้า เข้าไปฟังไอ้ไหลเม้นรัวๆแต่เป็นเม้นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับสิ่งที่ไอ้ไหลมันพูดเม้นรัวยิ่งกว่าแอดมินที่สวัสดีคนนู้นคนนี้อีกนะคะ ในนี้เขาบอกว่า อีป้าหลุดโลกหมายถึงดิฉันค่ะ อียายหลุดนรก <laughs> เขาบอกว่าอีป้าหลุดโลกเนี่ย ไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวหลาโพทั้งที่ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลาโพและอี fucking ก้อยล่ะคะ fucking ก้อยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลาโพหรือเปล่า ไอ้แต่เรียกแม่แม่อยู่ทำไมแม่ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านจริงไหมคะ ได้ข่าวว่าเพิ่งโอนเงินไปให้ ยายสมควรพันหนึ่งดีค่ะโอนไปให้แกเยอะๆดีค่ะ เขาอยากได้อะไรคุณซื้อให้เขาเลยดีค่ะดีเป็นการดูแลยายสมควรที่ดีมาก นะคะคุณยายหลุดนรกเดี๋ยวว่างๆกูต้องไปย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่แถวกกอกจะได้มีสิทธิ์ด่าไอ้ไหลใช่ไหม นี่ค่ะนี่เป็นข่าวเก่านะคะ ที่จะทำให้เราเห็นนิสัยใจคอความประพฤติของไอ้ไหลนะคะวันที่สามมิถุนายนปีหกสี่ ไอ้ไหลก็ไปให้สัมภาษณ์ กับในข่าวของอมรินทร์นี่นะคะบอกว่า ตัวมันเองเนี่ยเคยโดนดราม่าโยงฆ่าหลานสาวอย่างน้องชมพู่ด้วยล่าสุดนายนรินทร์หลาโพหรือณแต่น้องชายของแม่น้องชมพู่เปิดใจหลังจากลุงพลโดนจับโดยสงสัยลุงพลมีแรงจูงใจอะไรในการก่อเหตุ โดยณแต่มองว่าหลังจากถูกจับไม่น่าจะได้รับการประกันตัวเพราะคดีมีอัตราโทษสูงโอ้โหเห็นไหมคะไอ้ไหลเนี่ยรู้ดีไปหมด รู้ดีไปหมดคดีมีอัตราโทษสูงอย่างงู้นอย่างนี้ไม่น่าจะได้รับการประกันตัว ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าจะได้ประกันตัวหรือไม่ประกันตัวมันไม่ได้เกี่ยวกับอัตราโทษสูงนี้อย่างเดียวค่ะมันมีอะไรอีกหลายๆอย่างด้วย และสังคมให้ความสนใจอย่างมากอยากฝากอยากฝากบอกลุงพลสั้นๆว่าคุณโกหกคนอื่นได้แต่ไม่สามารถโกหกตัวเองได้ นี่แหละค่ะในความคิดของไอ้ไหลตั้งแต่ต้นมันบอกว่าสาวิตรีล้างหัวสมองมันแต่ตัวมันเองเมื่อไหร่จะได้เป็นข่าวตามข่าวเขากำลังสงสัยชัยพลมันก็ต้องสงสัยชัยพลด้วยโดยเฉพาะวันนี้ มันมานั่งตั้งคำถามกับสาวิตรีว่ามึงไปทำอะไรให้เขาโกรธเขาถึงได้ฆ่าลูกมึง นั่นแปลว่ามันยอมรับว่าไอ้พวยเป็นฆาตกร เขาถึงได้ฆ่าลูกมึง มึงไปทำอะไรให้เขาโกรธ แล้วตัวเองก็อ้างว่ามีหลักฐานเต็มคาราเบลพร้อมจะเปิดถ้าสาวิตรี สัญญาว่าประกาศว่าจะไม่ฟ้องมันหลักฐานในคดีเปิดได้เลยค่ะ ตอนนี้คดีมันจบแล้วคุณมีอะไรคุณเปิดมาได้เลยสาวิตรีฟ้องคุณไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นคดีอาญาแผ่นดินสาวิตรีเป็นแค่โจทก์ร่วมแต่ถ้าคุณเปิดเรื่องส่วนตัวของสาวิตรีสาวิตรีฟ้องได้ ต่อให้บอกว่าจะไม่ฟ้องจะกลับคำเสมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกับที่คุณกลับไปกลับมานั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้ไหลหยุดได้แล้วค่ะ มันฟื้นคืนความเชื่อมั่นที่คนเขาเคยเชื่อมั่นคุณไม่ได้แล้ว เพราะเขาเห็นอยู่แล้วว่าคุณพูดอะไรสี่ปีที่ผ่านมาคุณไม่เคยมีหลักฐานอะไรเลยนอกจากหน้าแข้งแตกเพราะไอ้พวย ผลักโต๊ะใส่แค่นั้นเองที่เหลือเป็นแต่ลมปากล้วนๆ นี่ค่ะ อัจฉริยะตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าได้แนะนำให้ผบตรถอนฟ้องทนายตั้มหลังจากที่ได้ฟังทนายตั้มแถลงข่าวที่วัดนครอินทร์วัดที่เอ่อผบตรไปบริจาคเงินซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเงินที่มาจากเส้น เส้นการเงินจากสวยนี่นะคะ ก็ทนายตั้มก็ได้แถลงข่าวแล้วตอนนี้ก็ได้โพสต์ใน เมื่อตอนเช้าก่อนไป ที่วัดเนี้ยไปบริจาคเงิน ห้าพัน บาทที่วัดทนายตั้มก็ได้โพสต์ใน เพจของตัวเองนะคะถึงเส้นสายการเงินอัจฉริยะพอเห็นปุ๊บ ก็ ไปถอนฟ้องเพราะอะไรรู้ไหมคะทำไมต้องถอนฟ้อง ที่ต้องถอนฟ้องเพราะว่าถ้ายังดื้อดึงดันฟ้องต่อไปโดยเห็นชัดแล้วว่าเขามีเส้นทางการเงินชัดเจน ว่ามีเงินจากสวยทั้งหลายส่งไปถึงเงินจากพิมพ์วิไลเงินจาก คนนั้นคนนี้ที่มีชื่ออยู่ส่งไปถึงภริยาของบิ๊กต่อ แล้วก็มีใบอนุโมทนาบัตรชัดเจนว่า บิ๊กต่อมาบริจาคเงินที่วัดนครอินทร์ ถ้าไม่ถอนฟ้องคดีนี้ขึ้นสู่ศาล ศาล จะเป็นที่คุ้มครองให้ทนายตั้มสามารถเปิดหลักฐานการกระทำผิดทั้งหมด ได้โดยไม่ผิดกฎหมาย แล้ว ศาลเนี่ย ถ้าศาลพิจารณาว่าเส้นการเงินทุกอย่างที่หลักฐานที่ทนายตั้มเอามามันคือของแท้มันจะทำให้ เรื่องที่จะไปแจ้งความที่ทนายตั้มจะไปแจ้งความเอาผิดต่อผบตรเนี่ยและภรรยามันจะยิ่งง่ายขึ้นเพราะมีศาลชั้นหนึ่งตัดสินไว้ให้แล้ว ว่าหลักฐานอันนี้ตรวจสอบแล้วเป็นหลักฐานจริงสิ่งที่ทนายตั้มทำไม่ถือเป็นการหมิ่นประมาทเพราะว่าเป็นการเตือนภัยสังคมเป็นประโยชน์ต่อสังคม เขาถึงต้องถอนฟ้องค่ะ ค่ะและนี่เป็นการแถลงข่าวของทนายตั้มที่วัดที่ไปทำบุญ เมื่อเช้านี้นะคะแต่ท่านทำบุญไม่เป็นไม่เป็นแสนนะแค่ ห้าพัน เองทำบุญแค่ ห้าพัน แต่เป็นวัดเดียวกับที่ผบตรไปทำบุญมาแล้วก็มีการ เอ่อโพสต์อนุโมทนาอย่างนู้นอย่างนี้ก็เป็นเงินหลักแสนนะคะ ถือว่าเป็นการย้อนเกล็ดพอสมควรที่ไปทำบุญที่วัดเดียวกันแบบนี้ส่วนหนึ่งก็คือว่า ทนายตั้มคงต้อง ปกติวัดจะต้องส่งบัญชีเหมือนบ้านเดืออย่างนี้เห็นไหมคะจะต้องส่งบัญชีว่ามีใครมาบริจาคเงินอะไรเท่าไหร่อะไรยังไงให้ทางสำนักพุทธให้ทางเออ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สำนักพระศาสนาเนี่ยได้ได้ตรวจสอบที่เป็นคนดูแลวัดบัญชีวัดทั้งหลายว่าปีนี้ปีนั้นมีใครมาบริจาคอะไรยังไงปรากฏว่าพอตรวจสอบไปในทางบัญชีส่วนกลางเนี่ย ไม่พบว่าวัดนี้มีการส่งบัญชี ยังไม่ได้ส่งบัญชีทำไมถึงไม่ส่งนี่ก็น่าประหลาดใจนะคะน่าประหลาดใจจริงๆ ก็เลยมาถามที่วัดนี้ด้วยว่าได้ทำบัญชีไว้ไหมทำไมถึงไม่ส่งบัญชี มันน่าสงสัยเหมือนกันนะคะว่าปกติต้องส่งทำไมถึงไม่ส่ง มันเป็นเรื่องที่ประหลาดประหลาดอยู่เพราะถ้าทำบัญชีจะเห็นว่าเงินบริจาค เจ็ดแสนเนี่ยที่ว่าเนี่ย ใครเป็นคนบริจาคมา มันก็จะเป็นการชัดเจนว่า เงินเข้าจากตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้ตัวเลขเดียวกันเข้าบัญชีนี้วันนี้แล้วก็เอาไปบริจาคที่วัด เห็นไหมคะ ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ผบตรต้องรีบถอนฟ้องไม่งั้นจะเร่งการเปิดเผยความผิดของตัวเองมากขึ้นไวขึ้นค่ะ ค่ะและนี่เป็นโพสต์ของทนายตั้ม ที่แจ้งว่าพบ หลักฐานเพิ่มเติมชัดเจนยิ่งขึ้นว่ามีการโอนเงินจากพิมพ์วิไลโอนไปคนนั้นโอนไปคนนี้และลักษณะการโอนไปโอนมาโอนย้อนโอนมันเป็นลักษณะการฟอกเงินนะคะโอนไปทางนี้ทีโอนไปทางนั้นทีโอนไปโอนกลับโอนไปโอนมาอยู่อย่างนี้ แล้วก็ในที่สุดคนสุดท้ายที่ได้รับก็คือภริยาของผบตร ซึ่ง รับเงินอย่างเดียวไม่ได้โอนออกไปทางไหนอีกเลย ไม่มีเส้นว่าโอนออกไปทางไหนอีกเลยตรงนี้เป็นความชัดเจนมากขึ้นว่ามีความพัวพันจริงๆจะบอกว่าเอาเมียรับผัวไม่รู้มันคงพูดยากนิดนึงค่ะมันคนพูดยากนิดนึงเพราะอย่างการกล่าวหาบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็มีเงินจากบัญชีม้าโอนไปให้ญาติโอนไปให้อะไรตรงนั้นตรงนี้บิ๊กโจ๊กก็ยังถูกตรวจสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้มาตรฐานเดียวกัน อันนี้ ทนายตั้มแจ้งว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งเมษาวันจันทร์เนี่ยจะไปแจ้งความที่สน.เตาปูน แจ้งความดำเนินคดีกับผบตรแล้วก็ภริยาท่านนะคะก็ให้ไปสู้กันไปตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์กัน ท่านผบตรทำดีที่สุดแล้วนะคะที่ถอนฟ้องซะไม่อย่างนั้นคนจะ มองว่าทำไมท่านต้อง ขัดขวางกระบวนการตรวจสอบเหล่านี้นะคะ ซึ่งนายอัจฉริยะเองก็ได้พูดเต็มปากเต็มคำว่าก็ให้ตั้มทำไปให้เต็มที่ ที่แถลงวันนี้ของนายอัจฉริยะกับที่แถลงเมื่อวานนี้มันคนละเรื่องกันเลยนะคะมันคนละเรื่องกันเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันจันทร์เรารอดูนะคะว่าทนายตั้มไปแจ้งความจะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรยังไงส่วนหนึ่งที่ทนายตั้มพูดอยู่เสมอว่า ถ้าเรื่องนี้มันไม่ดังออกมาก่อนไม่มาแฉก่อนไม่มาแถลงก่อนเนี่ย ไม่มีตำรวจที่ไหนกล้าดำเนินคดีกับผบตรหรอกค่ะรับไว้แล้วก็จะซุก อยู่ใต้โต๊ะ พอมันเป็นเรื่องอย่างนี้แล้วไปแจ้งที่ไหนถ้าเขาไม่ทำ จะมีประชาชนทุกคนคอยตรวจสอบจะมี นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายๆคน ที่ดำรงความยุติธรรมเอาไว้จะคอยตรวจสอบ อดีตนายตำรวจอย่างท่านเลวัตหรือท่านรองแต้ม ก็คอยตรวจสอบเช่นกัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทำความจริงให้กระจ่างดีที่สุดค่ะ ค่ะในไลฟ์เมื่อคืนของอีเถิกเนี่ยมีการพูดกันถึงเรื่องการจัดงานสงกรานต์จะจัดไหมอะไรยังไงก็มี เอฟ ซี หลายคนทักท้วงว่าเปลืองเงินอย่าจัดเลย อีเถิกก็พูดขึ้นมาว่า อาจจะไม่จัดเพราะว่าปีที่แล้วจัดสงกรานต์ก็ได้คดีมาคดีหนึ่งคือคดีตักไข่คือจัดแล้วเป็นเรื่องทุกทีอะไรทำนองนี้ได้คดีตักไข่มาก็เลยคงคงจะไม่จัดปีนี้แล้วก็หลุดพูดออกมาว่าเดี๋ยวก็ต้องไปไปศาลไปจัดไปจัดการไปดำเนินการให้มัน พูดเหมือนกับตัวเองจะไปดำเนินการ กับทนายสมเกียรติแต่ที่จริงแล้ว เขาบอกว่าเขาจะต้องไปศาลเพื่อที่จะเรื่องคดีตักไข่มันจะได้จบๆอะไรกันไปสักทีหนึ่ง นั่นแปลว่า อัยการสูงสุดอสสน่าจะอนุญาตให้ฟ้องได้เพราะตอนแรกเนี่ยมันเกินระยะเวลาที่จะฟ้อง กันแล้วใช่ไหมคะก็ต้องไปขออนุญาตให้ทางอัยการสูงสุดมีคำอนุญาตให้อัยการที่สกลนคร สั่งฟ้องได้ เถิกพูดอย่างนี้ก็แปลว่าคดีนี้ตอนนี้กลับมาอยู่ในมือของอัยการสกลนครแล้วก็จะมีการเรียกไปรับทราบแล้วก็นำส่งฟ้องศาล ก็รอดูต่อไปค่ะคิดว่าทนายสมเกียรติน่าจะให้ความกระจ่างได้มากกว่านี้ถ้าทนายสมเกียรติมีการติดตาม คดีเองว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วกลับมาถึงอัยการหรือยังทำไมอีเถิกบอกเล่าแบบนี้ก็รอฟังจากทนายสมเกียรติอีกทีค่ะ